สวัสดีครับ เมื่อนี้นอนหน้าครับ นี่แหละเถียงที่พักอยู่มืดมือมืดเว้นอยู่นี่แหละ นอนคนละแก่ครับ มุมสบาย ฟังเสียงเขียดห้อง หลังพุ่นไม่มีใครนอน นะครับ นอนเถียงนี่ครับโล่งๆ นี่แหละบรรยากาศครับพี่น้อง นอนโล่งๆ นี่ครับ ดื่มด่ำบรรยากาศ กลาง โอ้เหมาะใช่ไหม โอ้ยสุดยอด
ต้มกะ
แกใครแกมัน
ร้อย สีหน้า
น้องอยู่ในไงนี่วะ
แม่น
ริมเอายางริมริมเอานี่วะ
แม่น
อ๋อ ไปจ้า
นั่น
โอ้ บรรยากาศมันได้ <coughs> โอ้ย
ตามหัวเหลือ
เอา ไม่ยากอยู่ตัวนี้ โอ้ย
ต้องหมากัน
เป็นตะมานเนาะ <laughs>
เอาอยู่บ่ปู
บ่ เอียนน่ะ
แม่น
แกนี่จะจีบบ่
แม่นครับไอ้เนี่ย น้ำมันบ่มากกับน้ำมาโอ้ยเสียเดียวพอนี่ไป ก็บ่กิน น้ำมันมันมันสูนกบ่ได้มาจาก
อืม
ตั้งเว้น
นกหลาย
โอ้ยเหลือ พอสิบ่มีป่าในนกเด้
นกปากข้างยืนเฝ้าเลย
แม่นครับกับพวกกัน กระสาเนี่ยพวกนกกระย่างเนี่ยครับ กันจังสีก็โว้ย กูนก
เหลียวเลยเห็นป่ะ
คุณเอเลย
จ้องเลยเห็นจ้ะ
ยืนแล้ว ยืนหาเลย
อืม
ย่างบ่ายยวมยวมยวม กู กัดเข่าเป็นไห้ บ่อยู่เว้ย
นี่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 ทางนี้
บ่อยู่บนทาง
จมูกข้างบ่
ครับปุ่น
เดี๋ยวหนูเพิ่งซื้อนี่เหรอ
ไปแล้ว บ่อยู่แล้ว พอ ต่อกูสี ว่าปูไหม
จมูกข้างบ่
เนี่ย ห้องสองห้องบุก ว่าปูตัวนั้นไม่จัด
ฝูงมัน
โอ้ย พี่พี่ปูไหม เนี่ย กำปูไงเลย เอาอยู่บ่
เดี๋ยว เดี๋ยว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  โอ้มันขึ้นน้ำนุ่มมันน้ำนุ่มนั่น
ดี
โอ้ย นุ่มยั่วยั่วยุ่ย
อันนี้น้ำนมบ่น
ใจ
ปู
จะเฝ้า เจ้าจะเฝ้าใจ เดี๋ยวเขาจับเบิ้งก่อน ยังไง
บ่แม่นโอ้ยอย่าหลงทางเจ้าของคุณสองตัว นมบ่
อันนี้นม โอ้โอ้บ่นมอันนี้บ่นม โอ้ตามไหม เดี๋ยว เฮ็ดดอกเดียวแหละ อืม ดูจุ๋ยๆนี่บ่บ่
โอ้ย อัศจรรย์ ไม่ใช่ที่สูง
โอ้ เบ็ดบักซีดาตัวนี้
อะไร
เตี่ยโอ้หลายลำตัวนี้
ได้หรอกทางแค่
มันห่างบ่
โอ้ โอ้ ตอนนี้ตัวใหญ่ เอาเลยปะ
เอาเลย ปลากระเดือดตัวนี้ ปลากระดีตัวนี้ เจ้าก็ฝีมือแท้ โอ้มันห่าง เอาข้าไปหันละ
ห้าครับ โว้ยข้าบ่ได้ดิ
บ่
เจ้าจะเอาอันมือกินด้วยกันโอ้
น้ำเลิกเนาะ น้ำมันเลิก
ที่ไหน
บักหยัง
เขา
ปลาขาวอีได้ อืม
โอ้ย
จะหมวกห้างเนาะ
สมัวมาทีละ กระบอกใหญ่หรือบ่อยู่ โอ้ เอาละบาด เนี่ยเขาแบนมา คือกันละบันกับ ที่ดูเล็กๆเนี่ยจับบ่ถือ
ใส่ใส่
นั่นไงอยู่ในถุงอยู่ในผงนะ
ตายัง
มันตัวหน่อยปากกานี่ไหม
ใส่เบิ่งข่อยลองมือนะ
เห็นบ่นะ
อยู่นี่เห็นบ่เนี่ย
เออน่ะไปแล้ว
โอ้
ลองสมวกด้วย บ่คือหรอก เห็นไหม มันหน่อยพอ
อืม
มันสมวกมันห่างโอ้สมวกเออสมวกอืมบ่อยู่
มันห่างมันหลอดได้
ถ้าซ้ำนี่ก็บ่อยู่ในกานี่
นั่นน่ะ
นั่นเอง มันต้องรุ่นรุ่นบักกินโปรตีนสิ นะ มันก็ยาให้ยังอยู่เดือน
ห่วย
สันมันก็บ่ถึงกันนั่นนั่น
นั่น แต่หมวกหน่อยจุบเลยเนาะ
โอ้ย เลือกตุ๊
มันเลิกบ่
เลือก
บักยังอ่ะ
ปะบู
บักบู้อ่ะ
เออ
โอ้น้ำเลิกมันต้องสมวกมีเสียกมัด
สาวสุดสาว บูกัน เอาพอดีเลย
นั่นเด็กก็เห็นอยู่เหมือนกัน
เห็นบ่
แม่นเจ้าชาดมามองเก้านั่น พี่แม่มองเสียบักบุ้งเลย
เลิกเลิก ลงไปบ่หอย
อ๋อ อืม อันเดี
ทำมาทำมาเถียง โอ้ สะอ่อนเนาะหมวกเนาะ นี่ประกัน ซ้อนซ้อนอยู่ พูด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 จ้ะ พูด
อืม
พูดอยู่ท่าน ยังบ่อยู่อยู่ ขนาดไม่แม่นนี่ ตรงๆนี่
มันห่าง โอ้เป็น
ก็เลิกคุณ
เปลี่ยนสมวก
นั่นครับ โอ้ย ว่ามันอยู่นี่มันบ่แม่น
อืม น้ำแบบนี้มันต้องกัน ใส่อันกองดำน้ำลงไปกับปืนหน้าผา โอ้ยเจ้าจ้าหา
โอ้
พ่อพ่อ
ไปไป บ่ไหวบ่ไหว
ต้องกันต้องใส่อัน
งาน
แบนน้ำน้ำมุดลงไปเลย
อือ
กับปืนปืนผา
บ่ได้เลย จริงๆตัวมันเลิกไงปลาบูได้ป่ะงั้น รอกูแขนหน่อยนึง
ข้างอย่างมาไกลเติบเด่น
นี่เสียงไม่ใช่เลยเหรอ ได้ปะครับโอ้ยเกี่ยวว่าถึงดอกขี่ตัวเลิก
นอนนี่ตัวนี่
ครับ นอนจะขึ้นเลย
สามขึ้นนี่ละ
โอ้ครับครับเอาเอา
โอ้
กินของน้ำกันครับ
เอา
แต่ยังกินล่ะ
ยังไม่
เอาเอากินกิน
ปลาบ่มีหัวมือนี่
ปลาเขา
น้องก็เอิ้นหาอยู่หัน
ลอยบ่ ลอยเข้าไปเถียงผมปวดขาพ่อไหวเลยผมก่อน
มันบ่ได้มันนั่นนะสมวมันห่าง
บัวข้างเราก็น้ำลึกอ้วนขี้ตมลึกอันเน็กบ่ได้
ไปหัน
แมนแมนอยู่ปุ่นอยู่เทิงหมดละ พวก
จมูกก็ห่าง ถ้าเครื่องตัวนี้ โอ้ข่อยเห็นแล้วนี่พญานาค ในร่องคลองเขานี่มัน สุดยอดอยู่แล้ว กบกับปลาไหล ก็ขามไปลองคุณบอก
วนไป
นี่เลย
ปวดแล้วแล้ว นี่ก็ ยังสองมือจับ มองเห็นได้
กบมันมักลงมาหากินเฮียเด้
น้ำเป็นไรเกินต้อง ฮ้อนมามาจัด
เฮียข่อยไหลฟดๆเลยเด่น
โอ้ ยบาง ธรรมดาภาพนี่คือ ฮะ เอา
ส่วงแล้ว <laughs> อยู่คนเดียวยาน
ต่างไฟยังเดี๋ยวนี้
โอ้ย เออ ประมาณพี่น้องเอ้ยได้ปูตัวได้ปูเดียวตัวเดียว
โอ้ยที่กระปูตาบอด
ได้ปูตาบอดตัวเดียว บ่หมานบ่หมาน เออ
ย้วนขางบนจูบน้ำเนี่ย
ผมมายินบ่
เดี๋ยว บ่ได้เอาของเงี้ยมาต้อนรับ หมดได้หลาย โอ้ยร้านสั่นฝนแล้วก็ทีละจาน โอ้ยกี่ผมเลิกหลาย ไอ้รถฟ้าเลย ว่าไปหาพระอาจารย์รอบไปหาได้ไป
โอ้ย ว่าไปแล้วละเฮียออกปานนี่ ว่ามันแต่ว่าได้กินกับว่ากินดอก
เอาอันไปเผาใหม่ป่ะเนี่ย
โอ้เหลืออยู่ผู้เดียว
โอ้ยว่าจะดังไฟกับบอลอีพอ
โอ้ยจูแต่นั่นซื้อ
ขยะ
โอ้ อาบน้ำก่อนสิฮ้อน